เจ็ด นิสัยคน EQ ต่ำ ที่ทำให้ชีวิตย่ำแย่ ลองเช็คดูว่าคุณมีไหม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์พลังใจเปลี่ยนชีวิตครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับความรู้ดีๆ ทุกวันนะครับ คุณเคยเห็นบางคนไหม ดูเหมือนมีทุกอย่าง ทั้งความสามารถ ทั้งโอกาส แต่ชีวิตกลับไม่ไปไหนสักที หรือบางคนเหมือนจะไปได้ดีแล้ว อยู่ๆ ก็พังลงแบบไม่รู้ตัว ทั้งเรื่องงาน เรื่องความสัมพันธ์ หรือเรื่องใจตัวเอง มันไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่งนะ และก็ไม่ใช่เพราะเขาโชคร้ายอะไรหรอก แต่เพราะเขาจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ วันนี้ในพอดแคสต์นี้ เราจะคุยกันเรื่อง เจ็ด นิสัยของคน EQ ต่ำที่ทำให้ชีวิตย่ำแย่ พูดง่ายๆ คือ เจ็ด พฤติกรรมที่อาจดูเล็กน้อย แต่ค่อยๆทำให้ชีวิตเราแย่ลงแบบเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว เราจะไม่พูดกันแค่เรื่องอารมณ์นะ แต่จะคุยถึงว่าทำไมมันสำคัญกว่าที่คิด เพราะ EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์ มันคือรากฐานของทุกอย่างในชีวิต มันคือสิ่งที่แยกคนที่เติบโตจริงๆ ออกจากคนที่ย่ำอยู่กับที่ ผมอยากให้คุณลองนึกถึงคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆ สักคน เขาอาจไม่ใช่คนเก่งที่สุด ไม่ใช่คนรวยที่สุด แต่เขามีใจที่นิ่งและเข้าใจคน อย่างเช่นแจ็คหม่าที่เคยพูดว่าเขาไม่ได้เก่งกว่าใคร แต่เขารู้ว่าเวลาใครโมโห เขาต้องฟัง เวลาเจอปัญหา เขาต้องสงบก่อนคิด หรืออย่างอีลอน มัสก์ที่ถึงจะเจอกระแสโจมตีทุกวัน เขาก็ยังเดินหน้าทำในสิ่งที่เชื่อ เพราะเขาเข้าใจใจของตัวเองมากพอ EQ นี่แหละครับ ที่ทำให้คนพวกนี้อยู่รอดในเกมที่ยากที่สุดในโลกได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง แต่แพ้เพราะแพ้อารมณ์ของตัวเอง และในตอนนี้เราจะค่อยๆ แกะให้ดูว่าพฤติกรรมแบบไหนกันแน่ที่ทำให้ EQ เราต่ำลงโดยไม่รู้ตัว มันอาจจะอยู่ในชีวิตเราแบบแนบเนียนมากเลยก็ได้นะครับ เช่น การโทษคนอื่น การเก็บทุกเรื่องไว้ในใจ หรือการใช้คำพูดตอนอารมณ์ไม่ดี ลองฟังให้จบแล้วเช็คดูว่ามีข้อไหนที่คุณแอบมีอยู่ในตัว เพราะแค่คุณรู้เท่าทัน มันก็ถือว่าคุณเริ่มยกระดับ EQ ตัวเองแล้ว
หนึ่ง. ขี้โมโห บางคนบอกว่าขี้โมโหเป็นนิสัยเฉพาะตัว แค่พูดแรงหน่อย ไม่ได้แปลว่าใจร้าย แต่นิสัยแบบนี้แหละ ที่ค่อยๆทำให้ชีวิตพังแบบไม่รู้ตัว เพราะความโกรธมันกินพลังเยอะกว่าที่เราคิด นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยศึกษา พบว่าเวลาคนเราโมโห สมองส่วนอารมณ์จะทำงานนำหน้าเหตุผล ทำให้เราพูดหรือทำในสิ่งที่ไม่ตั้งใจ แล้วมานั่งเสียใจทีหลัง พูดง่ายๆ เวลาคุณโกรธ คุณไม่ใช่คุณจริงๆหรอก แต่เป็นอารมณ์ที่เข้ามาควบคุมชั่วคราว ลองสังเกตสิครับ คนที่ขี้โมโหบ่อยๆ จะเหนื่อยง่าย เพราะสมองกับหัวใจทำงานหนักตลอดเวลา พอเจอเรื่องนิดหน่อยก็พร้อมระเบิด แล้วสุดท้ายก็เสียทั้งคน เสียทั้งงาน คนที่ EQ สูงไม่ใช่ว่าเขาไม่โกรธนะ เขาก็มีอารมณ์เหมือนเรา แต่เขารู้จักพักก่อนพูด หายใจให้ลึกก่อนตอบ เพราะเขารู้ว่าคำพูดตอนอารมณ์พุ่งมันทำร้ายได้มากกว่าที่คิด ถ้าคุณรู้ตัวว่าขี้โมโห นั่นแปลว่าคุณมีพลังในตัวเยอะมาก แต่ถ้าเอาพลังนั้นมาใช้สร้างแทนทำลาย คุณจะโตขึ้นเร็วมาก เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ คือคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้จริง ๆ
สอง. ขี้นินทา พูดถึงเรื่องขี้นินทาหลายคนจะรีบปฏิเสธเลยว่า ฉันไม่ใช่แน่ แต่เอาจริงๆ เราทุกคนเคยเผลอพูดถึงคนอื่นทั้งนั้นแหละ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่อยากรู้อยากเล่า แต่สิ่งที่ต่างคือเราพูดด้วยเจตนาอะไร งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดบอกว่า เวลาคนเรานินทา สมองจะหลั่งสารโดปามีนทำให้รู้สึกดีชั่วคราว เหมือนได้ปลดปล่อยหรือรู้สึกเหนือกว่า แต่ผลระยะยาวคือ มันทำให้เราเป็นคนมองโลกในแง่ลบมากขึ้น และเชื่อว่าคนอื่นก็คงพูดถึงเราแบบนั้นเหมือนกัน นิสัยขี้นินทานี่แหละ ที่ค่อยๆทำให้ชีวิตดูวุ่นวายโดยไม่รู้ตัว เพราะเราจะหมดพลังไปกับเรื่องของคนอื่น แทนที่จะเอาพลังนั้นมาพัฒนาตัวเอง ยิ่งพูดถึงคนอื่นในทางลบมากเท่าไหร่ ใจเรายิ่งเล็กลงเท่านั้น แต่คนที่ EQ สูง เขาจะรู้ว่าเวลาและคำพูดมีค่า เขาเลือกจะพูดสิ่งที่สร้างมากกว่าทำลาย เพราะเขารู้ว่าทุกคำพูดสะท้อนระดับจิตใจของคนพูดเอง ถ้าวันนี้คุณเผลอพูดถึงใครในแง่ไม่ดี ลองถามตัวเองเบาๆว่า ฉันพูดเพราะอยากเข้าใจหรือเพราะอยากระบาย ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง ลองเก็บไว้แล้วเปลี่ยนพลังนั้นมาใช้สร้างอะไรดีๆ แทน เพราะคนที่เลิกนินทาได้ ไม่ใช่คนโลกสวย แต่คือคนที่โตพอจะเข้าใจว่า ความเงียบบางครั้งมีค่ากว่าคำพูดทั้งหมด
สาม. พร้อมบวกตลอด เคยเจอไหม คนที่พร้อมบวกตลอด ใครพูดอะไรก็ต้องสวน ใครแค่แสดงความคิดเห็นต่างนิดหน่อยก็รู้สึกโดนท้า จริง ๆ แล้ว คนแบบนี้ไม่ได้ใจร้อนเพราะนิสัยอย่างเดียวหรอก แต่เพราะใจเขาอยู่ในโหมดป้องกันตลอดเวลา เวลาเรารู้สึกไม่มั่นคง หรือกลัวจะถูกดูถูก สมองจะเข้าสู่โหมดต่อสู้ทำให้เราพร้อมเถียง พร้อมชน โดยไม่ทันคิดว่าเรื่องนั้นมันเล็กแค่ไหน
นักจิตวิทยาเคยบอกไว้ว่า คนที่อยู่ในภาวะพร้อมปะทะตลอด มักมีระดับความเครียดสะสมสูง เพราะร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความตื่นตัวอยู่เรื่อยๆ เหมือนเครื่องยนต์ที่ไม่เคยดับ สุดท้ายก็หมดแรงก่อนถึงเป้าหมาย จริงๆ แล้ว คนที่ใจแข็งแรงจริง เขาไม่จำเป็นต้องบวกกับทุกคน เขาเลือกได้ว่าจะสู้ตอนไหน และปล่อยผ่านตอนไหน เพราะเขารู้ว่าการเอาชนะไม่ได้แปลว่าชีวิตจะดีขึ้น บางทีการยิ้มเฉยๆ แล้วเดินหนีก็ไม่ใช่แพ้หรอก แต่มันคือการรักษาพลังชีวิตไว้ใช้กับเรื่องที่สำคัญกว่า ลองถามตัวเองดูสิว่า วันนี้เราใช้พลังไปกับการปกป้องอีโก้ หรือใช้พลังไปกับการพัฒนาตัวเอง เพราะคนที่พร้อมบวกตลอด มักจะไม่ได้ก้าวหน้าเท่ากับคนที่พร้อมเข้าใจ
สี่. สบถแต่คำหยาบ บางคนพูดคำหยาบติดปากจนไม่รู้ตัว พูดทีเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่รู้ไหมครับว่าคำพูดของเรานี่แหละ มันสะท้อนสภาพใจในตอนนั้นได้ชัดที่สุด นักจิตวิทยาเคยบอกว่า คนที่สบถบ่อยๆ มักอยู่ในภาวะเครียดหรือกดดันโดยไม่รู้ตัว สมองใช้คำแรงๆเป็นทางระบายอารมณ์ เพราะมันช่วยปล่อยสารโดปามีน ทำให้รู้สึกผ่อนคลายขึ้นชั่วคราว แต่ปัญหาคือ ถ้ามันกลายเป็นนิสัย คนรอบข้างจะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาคุยด้วย เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะพูดแรงใส่เขาอีก บางครั้งเราคิดว่ามันเท่ มันดูจริงใจ แต่จริงๆ แล้วมันทำให้คนฟังเหนื่อย เพราะคำพูดคือพลัง และพลังแบบไหนที่เราใช้บ่อย มันก็จะกลับมาในชีวิตเราแบบนั้น คนที่ EQ สูง เขาไม่ได้พูดเพราะอยากให้ดูดี แต่เขาเลือกคำพูด เพราะรู้ว่าแต่ละคำมันส่งผลกับใจคนฟังเสมอ ถ้าคุณรู้ตัวว่าพูดคำหยาบบ่อย ไม่ต้องรีบเปลี่ยนหรอกครับ แค่เริ่มรู้ตัวเวลาพูดก็พอ พอรู้ตัวเราจะค่อยๆ หยุดได้เอง เพราะสติจะกลับมาก่อนคำพูดจะหลุดออกไป ลองสังเกตดูสิ คนที่พูดดี พูดนุ่ม เขาไม่ได้ดูอ่อนแอเลย เขาดูมีพลัง และคนอยากฟัง สุดท้ายแล้วคำพูดคือภาพลักษณ์ของใจเรา พูดให้ดี ใจจะดี พูดให้แรง ใจจะร้อน ลองเลือกดูครับ ว่าอยากให้คำพูดของเราเติมพลังให้ใคร หรือเผาใจตัวเองทุกวัน
ห้า. ชอบโทษคนอื่น นิสัยชอบโทษคนอื่นนี่แหละ เป็นกับดักที่ทำให้หลายคนชีวิตไม่ขยับเลย เพราะทุกครั้งที่เราชี้นิ้วออกไปข้างนอก เรากำลังละทิ้งโอกาสที่จะเรียนรู้จากข้างในตัวเอง คนที่ชอบโทษคนอื่น มักจะบอกว่า เพราะเขา เพราะสถานการณ์ เพราะดวงไม่ดี แต่จริง ๆ แล้วเบื้องหลังมันคือความกลัว กลัวโดนตำหนิ กลัวดูไม่เก่ง หรือกลัวต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น มีงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยคาร์เนกีเมลอนบอกไว้ ว่าคนที่กล้ายอมรับความผิดพลาดของตัวเอง จะมีแนวโน้มเติบโตและพัฒนาตัวเองเร็วกว่า เพราะเขาเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่เสียเวลาโทษใคร แต่คนที่มัวแต่หาข้อแก้ตัวจะวนอยู่ในที่เดิม เพราะมัวแต่มองออกข้างนอก แทนที่จะมองเข้าข้างใน ผมไม่ได้บอกว่าต้องยอมรับผิดทุกเรื่องนะ เพราะบางเรื่องมันก็ไม่ได้อยู่ในมือเรา แต่สิ่งที่เราทำได้เสมอคือ รับผิดชอบต่อการตอบสนองของตัวเอง คน EQ สูงเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่เขากล้ายืนมองปัญหาตรงๆ แล้วถามว่าฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง ครั้งหน้าถ้าอะไรไม่เป็นไปตามแผน ลองหยุดก่อนจะโทษใคร แล้วถามตัวเองว่า ฉันมีส่วนทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นยังไงบ้าง คำถามง่ายๆ แบบนี้แหละ ที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่เติบโตทางใจได้จริง ๆ ครับ
หก ขัดใจคนไปทั่ว เคยเจอไหม คนที่ไม่ว่าใครพูดอะไรก็ต้องแย้ง ต้องค้าน ต้องมีมุมกลับตลอด เหมือนชีวิตจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้ขัดใจใครสักคน จริง ๆ แล้วนิสัยแบบนี้มันไม่ได้เท่หรือดูเก่งเลยนะ แต่มันสะท้อนว่าข้างในเขาอาจรู้สึกอยากควบคุม หรืออยากได้รับการยอมรับมากเกินไป บางคนโตมากับความรู้สึกว่า ต้องแสดงให้เห็นว่าฉันคิดเองได้ ฉันไม่เหมือนใคร แต่พอทำไปนานๆ คนรอบข้างจะเริ่มเหนื่อย เพราะทุกการคุยมันกลายเป็นสนามแข่ง ไม่ใช่บทสนทนา งานวิจัยด้านจิตวิทยาสังคมของมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์เคยพูดไว้ว่า คนที่ชอบโต้แย้งตลอดเวลา มักมีความเครียดสะสม และระดับความพึงพอใจในชีวิตต่ำ เพราะเขาใช้พลังใจไปกับการพิสูจน์ตัวเองมากกว่าการเข้าใจคนอื่น จริง ๆ แล้วคน EQ สูงเขาไม่ได้ยอมทุกเรื่องนะ เขาแค่เลือกได้ว่าจะพูดตอนไหน หรือจะปล่อยผ่านตอนไหน เพราะเขารู้ว่าการเงียบบางครั้งมันไม่ได้แพ้ แต่มันคือการรักษาความสงบในใจไว้ ลองสังเกตสิครับ เวลาคุณอยู่ใกล้คนที่พูดจานุ่มนวล ฟังมากกว่าพูด บรรยากาศมันเบาใช่ไหม แต่ว่าอยู่ใกล้คนที่ชอบขัดใจตลอด มันจะรู้สึกตึง เครียด เหมือนต้องระวังคำพูดตลอดเวลา ถ้าคุณรู้ตัวว่าชอบขัดใจคน ลองเปลี่ยนจากอยากถูกมาเป็นอยากเข้าใจดูครับ เพราะการเข้าใจคนอื่นไม่ได้ทำให้เราเล็กลงเลย แต่มันทำให้เราโตขึ้นทั้งใจและความสัมพันธ์
เจ็ด เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง เคยเจอไหมครับ คนที่พูดแต่เรื่องตัวเองตลอดเวลา ใครพูดอะไรก็ต้องวกกลับมาที่ตัวเอง หรือบางคนก็คิดว่าทุกอย่างต้องหมุนรอบเขา ถ้าใครไม่ทำตามใจก็รู้สึกโดนไม่รัก น้อยใจ หรือโกรธทันที นี่แหละนิสัยของคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง จริงๆ แล้ว คนแบบนี้ไม่ได้เลวร้ายหรอกครับ เขาแค่ขาดความเข้าใจในความรู้สึกของคนอื่น นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่าขาดความสามารถด้านเอมพาธีหรือการเข้าอกเข้าใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในหัวใจของ EQ เลย เพราะเมื่อเราเห็นแต่ตัวเอง เราจะมองไม่เห็นความรู้สึกของคนรอบข้าง แล้วสุดท้ายก็อยู่คนเดียวโดยไม่รู้ตัว เคยมีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียบอกว่า คนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง มักมีความสุขน้อยกว่าคนที่ให้ความสำคัญกับผู้อื่น เพราะจิตใจจะอยู่ในสภาวะเปรียบเทียบ และต้องการการยืนยันตลอดเวลา มันเลยไม่มีวันพอ จริงๆ แล้ว คนที่เข้าใจโลกเขาไม่ได้ยอมคนอื่นตลอดนะ แต่เขามีสมดุล เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรฟัง เมื่อไหร่ควรพูด เขามองว่าโลกไม่ได้หมุนรอบใคร แต่หมุนด้วยกันทั้งหมด ถ้าคุณรู้ตัวว่าชอบคิดถึงตัวเองก่อนเสมอ อย่าเพิ่งรู้สึกผิดนะครับ เพราะการรู้ตัวคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยน ลองเริ่มจากการฟังให้มากขึ้นอีกนิด สนใจความรู้สึกของคนอื่นอีกหน่อย แล้วคุณจะรู้ว่าการแบ่งใจให้คนอื่นบ้าง มันไม่ได้ทำให้เราสูญเสียอะไรเลย แต่มันทำให้เราได้ใจที่อ่อนโยนและมีค่ามากกว่าเดิม
ฟังมาจนครบทั้ง เจ็ด นิสัยแล้วนะครับ บางคนอาจจะฟังแล้วรู้สึกว่า เออ นี่มันฉันเลย ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะ เพราะทุกคนมีด้านแบบนี้อยู่ในตัวกันทั้งนั้น ความต่างคือ ใครรู้ทันตัวเองก่อนเท่านั้นเอง EQ ต่ำไม่ใช่คำด่า มันคือสัญญาณเตือนว่า เรายังไม่เข้าใจอารมณ์ตัวเองดีพอ ยังไม่รู้จักใจตัวเองมากพอ และข่าวดีคือ มันฝึกได้ มันโตได้ทุกวัน ชีวิตคนเรามันไม่ได้พังเพราะโชคไม่ดีหรอก แต่มันพังเพราะเราไม่ดูแลใจของตัวเองมากกว่า ถ้าเรารู้จักหยุดคิดก่อนโมโห ฟังให้มากกว่าพูด เห็นค่าคำพูดของตัวเอง และเลิกโทษคนอื่น ชีวิตมันจะเบาลงแบบน่าแปลกใจเลยนะ อยากให้ลองถามตัวเองเบาๆตอนนี้ว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตด้วยอารมณ์ หรือใช้ชีวิตด้วยสติ เพราะถ้าคุณเริ่มสังเกตใจตัวเองได้ นั่นแปลว่า คุณกำลังเริ่มมี EQ สูงขึ้นแล้ว และถ้าพอดแคสต์ตอนนี้ทำให้คุณได้แง่คิดเล็กๆ หรือช่วยให้คุณมองตัวเองใหม่อีกมุม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อน หรือคนที่คุณรักได้ฟังด้วยนะครับ อาจจะมีใครสักคนที่กำลังต้องการคำเตือนใจแบบนี้อยู่ก็ได้ อย่าลืมกด subscribe เอาไว้ด้วยนะครับ ตอนต่อไปเราจะคุยกันเรื่องวิธีฝึก EQ ให้แข็งแรงในชีวิตประจำวัน เพราะการเข้าใจใจตัวเอง คือกุญแจสำคัญของชีวิตที่มั่นคงจริง ๆ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ขอให้วันนี้คุณมีใจที่สงบขึ้นอีกนิด และเข้าใจตัวเองมากขึ้นอีกหน่อย แล้วเจอกันในตอนหน้าครับ